โอ้ยแต่ละ สาวงาม ไม่รู้จะตัดสินอย่างไรล่ะครับคณะกรรมการครับ แทบหัวใจละลายไปทีเดียวโดยเฉพาะผอ.วัฒนะแถมวัฒนะ <laughs> โอ้ คอยดู สาวงามทั้ง5ท่านที่เข้ารอบจะ ตรงใจกับ ท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ
ค่ะเรามีการดูหลายๆด้านนะคะเราไม่ได้ดูแค่ความสวยด้านหน้าเวทีอย่างเดียว
ครับ ครับ
วันนี้ นายพงษ์พิพัฒน์ชุ่มศรีดานะคะอดีตสาธารณสุขอำเภอบัวใหญ่ข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุขประธานกรรมการซึ่งผ่านการเป็นกรรมการมาหลายเวทีแล้วนะคะ
ครับ อย่างโชคโชนแล้วครับเชี่ยวชาญ
ท่านมานั่งดูตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะคะ
ปีนี้ สาวงามธิดาพริกขามสแกแสงก็ไม่แพ้ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน ความสง่างาม โดดเด่นส่องประกายให้กับสาวงามทั้ง12ท่าน
ค่ะ
เจิดจรัสบนเวทีงานวันพลิกและของดีขามสแกแสงจริงๆ
ชุดราตรีจะทำให้เห็น ความชัดเจน
ครับ
ของผิวนะคะ นางงามของเราต้องมีผิวสวย นางงามของเราต้องได้เห็นทั้งศีรษะจรดปลายเท้านะคะให้เห็นสัดส่วนที่ชัดเจน
สัดส่วนที่สวยงามสมส่วน
ซึ่งคณะกรรมการของเราก็ได้ ไปชมเหล่าสาวงามของเราเมื่อตอนหัวค่ำแล้วที่ด้านหลังเวที
ครับ ครับก่อน ที่จะขึ้นสู่เวทีประกวด
ใกล้ชิดเลยนะคะใกล้ชิดเลย ตอนนี้ดิฉันอยู่ใกล้สาวงามนะคะ
เราน่าจะขยับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น